สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาไปเที่ยวน้ำตกปิ๊ตุ๊โกรนะครับ หรือน้ำตกเปโตลอซู ที่อำเภอ Umphang จังหวัด Tak ครับ ไอชื่อ Pi Tu Gro หรือเปโตลอซูเนี่ยก็เป็นภาษาของกะเหรี่ยงนะครับ กะเหรี่ยงปากากยอ จากบ้านไปที่ Umphang ก็สิบชั่วโมงกว่าๆครับผมออกเดินทางนี่เมื่อปีห้าแปดเมื่อเดือนสิงหาคมปีห้าแปดนะครับที่ Umphang เนี่ยก็มีชื่อเสียงของน้ำตกทีลอซูนะครับว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่มากอีกอย่างหนึ่งก็คือฤาษี ที่บ้านเลตองคุนะครับที่มีไอ้งาช้างคู่เนี่ยนะฮะเป็นเป็นงาช้างที่สวยมากเลยแต่มีข่าวว่าถูกขโมยไปนะแต่ก็ได้คืนมาแล้วเมื่อปีหกสามนะครับนี่เขาแกะสลักเป็นรูปทางศาสนาพุทธนะครับมีความสวยงามมากนี่คืองาช้างนะ ปกติการเดินทางจากไอ้ Umphang เราก็จะไปเที่ยวกันที่น้ำตกทีลอซูเป็นปกติใช่ไหมตามสายหนึ่งสองแปดแปดแต่ถ้าเกิดไปที่ Pi Tu Gro ก็ตรงไปอีกนะครับระยะทางก็ประมาณเกือบแปดสิบโลนะการเดินทางก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับจากตัว Umphang ถนนก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับวิ่งไป คดเคี้ยวไปตามป่าเขาลำเนาไพรครับตอนที่ผมไปนั้นน่ะอุปกรณ์ผมไม่พร้อมก็คือว่ารองเท้าไม่มี สำหรับเดินไปในป่าลงไปในดินอย่างเงี้ยนะก็เลยต้องซื้ออันนี้ยายอ้วนก็ซื้อเป็นรองเท้ายางนะฮะส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็นรองเท้ายางเหมือนกันแต่ว่าเป็นสตั๊ดดอยอย่างนี้นะครับสีดำใส่ถุงเท้าด้วยก็บอกว่ารองเท้าจะได้ไม่กัดนะครับไกด์บอก ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านของไกด์ครับ บ้านของไกด์ของลุงละสวยนะครับเป็นชาวกะเหรี่ยงปากากยอบ้านแกก็คือบ้านข้างหลังนั่นนะครับที่ผมยืนนะ พวกนี้เขาก็กำลังจะกลับกันแล้วเขามาเที่ยวเรียบร้อยอันนี้คือ ไกด์คนนึงนะครับชื่อปืนเป็นคนขับรถคันนี้มานะ ผมก็นั่งกันมาข้างหลังนี่แหละอันนี้คือลุงละสวยครับเป็นชาวกะเหรี่ยงปากากยอ นะแกใจดีครับใจดีนี่คือวิวสองข้างทางนะฮะเห็นไกลๆลิบนู่นภูเขาข้างหลังนั่นนะครับคือน้ำตกปิ๊ตุ๊โกรนะครับเราจะต้องเดินผ่านป่านี้เข้าไปนะฮะตามเส้นทางที่ดูเมื่อกี้นะครับพอเรามาจาก Umphang เรามาสุดที่สุดเส้นสีฟ้าก็เดินต่อเข้าไประยะทางจริงๆก็สักสามโลกว่าๆครับถึงเบสแคมป์นะครับก็คือจุดพักนอนนี่แหละแล้วเดินต่อไปสักกิโลก็ถึงน้ำตกเปโตลอซูหรือ Pi Tu Gro นะครับแล้วก็ใครจะไปดอยไปม่วงสามหมื่นก็ได้นะเขาก็ยังไปเที่ยวกันอีกนะฮะ แต่เดินจริงๆมันไม่ง่ายนะครับนี่คือจุดที่เราต้องลงครับ ลงเดินตรงนี้นะฮะเริ่มเดิน บริเวณทุ่งนาข้าวเนี่ยนะครับ จุดนี้คือผมมารอ รอไกด์เขาไป ต้อนวัวต้อนควายที่เขาเอามาเลี้ยงไว้แถวนี้นะฮะเขารอเข้าไปอันนี้ยายอ้วนก็นั่งแช่น้ำรอถุงพลาสติกสีแดงนั่นคือกัน สัมภาระจากการเปียกฝนนะครับ ช่วงแรกเขาก็ให้เดินลงมาในลำธารแบบนี้อาจต้องระวังนะครับ ข้างล่างมันเป็นหินน่ะ คือจริงๆในลำธารเนี่ยตอนแรกผมก็สงสัย จริงๆมันเดินง่ายนะ เดินง่ายกว่าเดินบนดินอีก เพราะว่าพื้นข้างล่างมันแข็งอ่ะ แล้วมันก็เย็นดีด้วย ข้างบนนั้นมันปลายฝนต้นหนาวนะครับ เดือนสิงหาอย่างเงี้ย มันปรากฏว่าโอ้โหพื้นมันแฉะมากนะครับ เราเดินลำบากมาก เดินแล้วมันก็จมลงไปนะครับ ร้อนก็ร้อน เดินในน้ำเนี่ยสบายกว่านะฮะ พอสุดลำธารเราก็เดินขึ้นมาผ่านไร่ข้าวโพดครับ ไร่ข้าวโพดก็เดินไปนะครับ ทางแถบตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยติดกับพม่าเนี่ยติดกับเมียนมาเนี่ยนะครับ เขาก็จะนิยมปลูกข้าวโพดกันนะฮะ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ยากครับ การเดินยังไม่ยากก็ยังเป็นที่ราบสลับลูกเนินไปนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เดินไปก่อนนะครับ โชคดีที่วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะ นี่นะครับ มาถึงช่วงที่ยากแล้วก็คือดินมันเละนะครับ ฝนมันตกลงมาแล้วก็เดินมันมันก็จมลงไปนะครับนี่เห็นรอยเท้าไหมฮะเต็มหมดเลย ตรงนี้ก็เป็นลำธารอีกอันที่ที่ต้องผ่านนะครับ คนก็เหนื่อยนักก็มาพักคุยกันตรงนี้นะครับ หายเหนื่อยก็เดินต่อครับ เดินขึ้นเดินลงภูเขาแบบนี้แหละฮะ เข้าไปในป่า ป่าที่นี่ก็สมบูรณ์มากครับ การจะเข้ามาในนี้เนี่ย จะต้องมีไกด์ท้องถิ่นนำมานะครับ ห้ามมาเองนะ เขาห้ามมาเอง ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ ก็ไม่แพงครับ ตอนนั้นห้าร้อยบาทเอง จ้างเขามาตั้งสองวันหนึ่งคืนนะ แกก็ช่วยถือของช่วยอะไรนะครับ นี่นะฮะ การเดินเห็นไหมฮะ ดินมันติดรองเท้าเต็มไปหมดแล้ว แล้วมันเหนียวแล้วมันหนักนะครับ เดินยากครับ มันปลายฝนต้นหนาว ฝนก็ตกตลอดนะครับ เดินยากครับ เดินยาก ต้องระวัง แต่ไม่ต้องรีบครับ ยังไงคืนนี้เราก็ต้องนอนอยู่ที่เบสแคมป์อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ไปถึงน้ำตกไม่ได้ ค่อยๆเดินก็ได้นะครับ จะเห็นถุงขาวๆของยี่อ้วนนะ ตอนแรกก็แบกสมบัติมานะฮะ หลังๆ พอวันรุ่งขึ้น พอพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว ให้ลุงช่วยถือแล้วนะครับ พอมาถึงป่าไผ่ตรงนี้แหละครับ ก็คือตรงที่เป็นเบสแคมป์แล้วนะฮะ จะมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ เป็นกระต๊อบนะฮะ เขาก็ปลูกเอาไว้ ใครจะมาก็มาพักตรงนี้ได้นะครับ ชาวบ้านเขาปลูกกันไว้ จริงๆตรงนี้มันเป็นผืนป่าของชาวบ้านเขา ผืนป่าชุมชน มันจะมีห้องน้ำนี่ครับ เป็นระบบประปาของทางพื้นที่เขา ก็ต่อมาจากลำธารนะครับ ใช้กระบอกไม้ไผ่ต่อมาเรื่อยๆ มีห้องน้ำอยู่นี่นะครับ สองห้องนี่แหละ ใช้กัน แล้วก็มี แต่มีน้ำไม่ใช้ตลอดนะครับ น้ำไหลตลอด ตอนแรกจะนอนบนศาลานี่นะครับ แต่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวเยอะเหลือเกินเต็มหมด ไม่เป็นไรเราลงไปนอนข้างล่างก็ได้นะครับ ข้างตรงข้างล่างก็คือใกล้ลำธารแล้วนะครับ ก็เป็นจริงๆเป็นที่กินข้าวของเขานั่นแหละนะฮะ ตรงนี้พื้นตรงนี้นะครับ เห็นอย่างนี้ลื่นมากนะครับ ต้องเดินระวัง ข้างบนก็เป็นพื้นที่แถวนี้เป็นป่าไผ่ทั้งนั้นนะฮะ ตรงนี้แหละครับเป็นโรงอาหาร คนนอนข้างบนก็ต้องมากินตรงนี้นะครับ โรงอาหาร ต่างคนต่างก็มากรุ๊ปใครกรุ๊ปมันนะครับ ไกด์ใครไกด์มันก็ทำอาหารกันไปนะฮะ เดี๋ยวไกด์ของผมก็ทำอาหารให้เหมือนกัน ลุงก็สวยกับกับปืนช่วยกันทำอาหารนะฮะ ก็ตอนนี้พักผ่อนก่อนอาบน้องอาบน้ำร้อนก็อาบน้ำผมก็นั่งอาบน้ำอยู่ที่ลำธารนี่นะครับ เดี๋ยวอ้วนก็อาบแบบ สบายๆหน่อยไม่ต้องน้ำรุนแรงมาก แช่อยู่ตรงนี้ ได้เหมือนกันน้ำใสสะอาดครับ ฝนก็ตกตลอดนะครับนี่ตอนนี้เรามา เย็นแล้วนะครับอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็มากินข้าวเย็นกัน ทางไกด์เขาก็ทำอาหารให้หลายอย่างเลยครับมีหุงข้าวทำกับข้าวให้ทั้งหลายอย่าง อร่อยอร่อยครับเดี๋ยวผมมีภาพให้ดูชัดๆอีกทีนะครับนี่ฮะลุงละสวยแกก็ต้มไก่ไข่ไก่มันครับบ้านไข่บ้านมันทำกันไปฮะนี่น้ำพริกนะครับน้ำพริกหมูอร่อยมากครับ ในป่าได้กินขนาดนี้ถือว่าอร่อยดีมากแล้วนะครับเช้ามาโอ้โหฝนตกเมื่อคืนครับ ดีนะเขาเอาผ้าพลาสติกกันไว้ให้นะครับโอ้โหเปียกหมดเลยนะฮะแต่ในเต็นท์ไม่เปียกนะแต่ผ้าที่ตากไว้ข้างนอกเปียกหมด ตื่นมาแล้วก็แปรงฟันแล้วก็เดินทางต่อลุงละสวยพาเราเดินขึ้นภูเขาครับไปทางที่แกบอกว่าเดินสบายแต่ผมว่ามันยากนะเนี่ยพอเดินขึ้นมาถึงยอดก็คือดอยมะม่วงสามหมื่นนั่นแหละแต่ว่ายังไม่ถึงยอดดีนะครับอ่าก็จะเห็นวิวข้างนอกเป็นหมอกนะครับข้างบนก็เป็นป่ารวกไม้ไผ่อีกแล้วนะครับ เช้าๆอยู่ก็เลยยังมีหมอกก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะเดินไปเรื่อยๆแกก็พยายามอธิบายนะครับตรงไหนมีอะไรยังไง นี่ฮะกระเป๋าเป้ของเยอ้วนตอนนี้อยู่ที่ลุงละสวยแล้วนะครับแบกไม่ไหวแล้วนั่นนะฮะไกลๆลิบๆนู่นนะครับก็คือน้ำตกทีลอซูนะฮะเดี๋ยวผมมีภาพอินเสิร์ตให้ดูนี่ เราอยู่บนบนยอดเลยนะครับมองลงไปเห็นไหมครับน้ำตกตัวนี้สูงมากนะครับ ห้าร้อยกว่าเมตร ทีนี้พอถึงยอดปุ๊บเราก็เดินลงแล้วจุดตรงนี้จริงๆเป็นจุดเบสแคมป์ของพวกที่จะมา มาเดินบนดอยมะม่วงสามหมื่นนะครับเขาก็จะมาพักกันตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่มีห้องนงห้องน้ำอะไรนะจะก็จะสกปรกหน่อยการขับถ่ายอะไรก็จะไม่ค่อยดีนะครับเดินมาเรื่อยๆมันก็จะเป็นทางนี้นะครับ เป็นผ่านลำธงลำธารอะไรเพราะมันเป็นน้ำตกนะมันก็จะมีลำธารน้ำไปเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับน้ำตกใสเล็กใสน้อยหินก็ลื่นจริงๆครับลื่นจริงๆแหม ลื่นจริงๆฝนก็ตกหินก็มันลื่นเลยอันนี้ ลงมาถึงใกล้ข้างล่างแล้วนะครับ ก็จะได้ยินเสียงน้ำตกชัด ชัดเจนขึ้นนะฮะการเดินทางมันก็ยิ่งมีหินเยอะขึ้นเรื่อยๆนะมันใกล้น้ำตกนะฮะ โอ้โห มันเดินยากจริงๆครับป่าตรงนี้อุดมสมบูรณ์มาก ถือว่าเป็นผืนป่าที่ แหมสวยงามครับแล้วก็ น่าจะเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ เป็นสมบัติของชาติให้เราได้ดูกันต่อไปนะครับ เหลืออยู่ไม่กี่ที่แล้วครับที่จะเราจะเข้าไปเดินเล่นได้ง่ายๆ มีคนพาเดินแล้วก็ยังสวยงามแบบนี้นะครับ ความสวยงามที่เราจะได้เห็นก็ต้องแลกมากับแรงเหนื่อยที่เราต้องปีนต้องป่ายนี่นะครับนี่นะฮะ นี่ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะครับ พ้นหินลูกนี้ก็ถึงแล้วนะฮะ ขึ้นไปเดี๋ยวเขาจะมีเชือกให้ไต่นะฮะ อันไหนมันยากนะเขาก็ทำทำเชือกไว้ให้นะ เนี่ยดูดิ ปีนหินแล้วมีน้ำด้วย โอ้โห มันลื่นจริงๆนะครับ เขา มีเชือกไว้ให้จับนะฮะ โอเค มาถึงน้ำตกแล้วนะครับ ก็เป็นรูปหัวใจ นี่คือลุงละสวยนะ นี่ใจอ้วนดีใจถึงแล้ว ก็ลำธารสองสายมาลงมาเจอกันครับ ก็เลยกลายเป็นรูปหัวใจมาทางซ้ายทางขวานะครับ เดี๋ยวผมถ่ายขึ้นไปข้างบนให้ดูนู้นไกลลิบๆนะฮะ สูงจริงๆครับน้ำตกนี้ห้าร้อยกว่าเมตร สูงที่สุดในประเทศไทยครับ น้ำตก Pi Tu Gro นะครับ นี่คือภาพที่ผมถ่ายเอาไว้นะ สวยครับ สวยงาม ขากลับก็ยังเดินทางผ่านโตกหินลำธารอะไรสวยงามครับ แถวแถวนี้บรรยากาศธรรมชาติยังดีอยู่มากนะครับ อากาศก็ดีด้วยนะครับ อยากให้เพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะน้ำตก Pi Tu Gro อำเภอ Umphang จังหวัด Tak นะครับ กลับมาที่เบสแคมป์ที่เรานอนเมื่อคืนแล้วนะฮะ ไอ้ทางบันไดไม้เนี่ย ก็ถ้าเกิดขึ้นไปทางนี้ก็ไปน้ำตกได้นะครับ แต่ลุงแกไม่พาไปทางนี้ แกพากลับไปทางนี้ แต่ขึ้นแกพาขึ้น ขึ้นดอยมะม่วงสามหมื่น <laughs> ก็เลยเดินเหนื่อยกันหน่อยนะครับ ปีนขึ้นเขากัน เวลาลงก็ลงง่ายหน่อย ลงมาทางไอ้บันไดไม้ไผ่เนี่ยนะครับ ก็จบคลิปเท่านี้ครับ ไว้คลิปต่อไปไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ